สู้ใหม่ตอนนี้โอ้ สุกเลยสุกแล้วพี่น้อง
โอ้ยเฮ็ดหยังคือหอมแท้
มาแม่มาพอดียายหลอนมาพอดีมามาเฮ้
เฮ็ดหยังมาหอมแท้วะ
จักเฮ็ดผู้ใด
บ่
พี่น้อง
เอ้ยมาหอมหอมแท้
โอ้ยยายหลอนมาพอดี
มาสิตำสู่กินมา
ได้กินไว้ขนาดยายหลอนเนี่ยโอ้
โอ้ยหอมคักเลย
ดังดีคักเว้ย จักเฮ็ดผู้ใดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่ง เห็ดไข่นี่พี่น้องเห็ดไข่เอาแม่
โอ้
ป่นเลยบ่แม่ตำเลยบ่
ตำโลดแล้วตำพร้อมกันเลยเลย
เอา
นี่
ยายหลอนเราสิตำให้กินเลยตัวนี้
น้ำปลาแดกบ้านเฮานี่
แล้วพอดี
ต้นหัวหอมแดงเอา
อ๋อใส่พริกดิบเข้าไปพี่น้อง
ใส่พร้อมกันเราได้ตัวนี้บ่ได้ว่าอันนั้นเด้นะ หัวหอม มามามา
หอมหอม
ใส่มาใส่โอ้ยมาหอมเขาดังแท้น้อ
หอมขนาดพี่น้องเอ้ย
คือหอมแท้
เดี๋ยวโอ้ดอกหอมแห้ง
โอ้ย
พุ่นน่ะหอมหอมเอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินตำเห็ดไข่เด้อ
จังหวะพอดีเนาะ
เออ
ไม่ได้กินโดนเลยพี่น้อง ไม้ปีเลย
โอ้เดี๋ยวเอาชูรสใส่ก่อนให้มัน
ไข่
แซ่บใส่กันเบิ่ง
อ๋อ ใส่ผงนัวลงไป
เพิ่มเสริมใส่
พี่น้องตำเม็ดไข่พี่น้องเนาะ
ตำพร้อมกันโลดเด้อพี่น้องบักพริกกับอันนี้โลด มันจังสิบ่เผ็ดแห้ง ตำใส่พร้อมกันโลดเด้อพี่น้องมันจังหยาบ
ตำบ่ต้องตำละเอียดเนาะ
ๆบ่ต้องให้มันละเอียดคักจังว่าเอา พริกเอาอันหอมใส่พร้อมกัน ให้มันหยาบๆ มุนหลายผัดสิบ่มันสิกลายเป็นป่นนะบ่เป็นตำซื่อ
เอิ้นเนี่ยตกลงเอิ้นป่นหรือตำอะ
ๆเอิ้นตำ
<laughs> ตำป่นเห็ดไข่เพิ่นบ่
<laughs> ตำเม็ดไข่
หอมขนาดบ่ อ้าวเริ่มละเอียดเริ่มละเอียดเลยตัวนี้
เออใกล้แล้วเด้
จะแซ่บครับพี่น้อง เตรียม ตำกินง่ายๆเลยนี่
เดี๋ยวซิมๆมึงซอยกันแน่สักก่อน
นี่บ่ได้บ่ใส่
ใส่ บ่ได้ใส่แล้ว
หอมนะพี่น้อง โอ้ยมันให้นัวอยู่
พอได้ใส่เนาะ
โอ้ยตัวนั้นสิมันใหญ่หน่อยเลย โอ้ เอาน้ำปลาใส่น้ำเนี่ย
นะ ย่านบ่นัว
ย่ำบ่นัวจะได้กับบ่นัวเพราะวันบ่ได้มันบ่ได้เลย
โอ้ปลาแดกน้ำปลาแดกบ่ธรรมดาเด้อ
เอาซ้ำหนึงซ้ำหนึงซั่น
ปลาแดกเด้อ
บ่ได้ใส่น้ำปลาแดกเนาะมันก็บ่นัวแล้วเนาะใส่แต่ผง
<laughs> แต่ผงนัวซื่อ
ใส่กันซิมเนี่ยยายหลาน โอ้เผ็ดขนาดวะ
เผ็ดบ่
เผ็ด
นั่น มันต้องเอาบักพริกผงใส่
เอาใส่
บ่เผ็ด มันบ่ทันได้อันนั้น มันก็เผ็ดตั๊ว มันได้ใส่นัวเนาะ
เริ่มนัวแล้ว นัวแล้ว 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 ผักใส่
ผักใส่
ใส่ไปเลยบ่ เนาะ ผักใส่ลงไปเด้อ
ปลาใส่อีกบ่
ซิมมึงทีละ ซิมเลย คันบ่ดีก็ใส่
เอาอีกก่อนจังหน่อย บ่หวงสุดนี่ ขาบ่เอา
เออ แนวนี้ แนวนี้ใครมันให้แน่ อาหารมันบ่ได้นัวเลยเนี่ย ช่วยกันซิมเลยนะ
ช่วยกันซิม มันใส่หยังสิจักแซ่บ
ช่วยกันใส่ ช่วยกันซิมเนาะ มันบ่มีรสชาติแล้ว เจเร็วอยู่เว้ย
ให้ปานตนทน
โอ้ บ่ได้ไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เรียบร้อยบ่
ฮะ
อาจจะเรียบร้อยแม่นบ่
เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
อ๋อ พี่น้อง โอ้ เอา ตักใส่นี่แม่ ตักใส่นี่ เอา พี่น้อง ตักใส่เลย เอา ถือให้ เออ โอ้ พี่น้องเอ้ย ป่นเห็ดไคเด้อพี่น้องเด้อ สูตรแซ่บๆ เฮาเลย
นี่ ตำหยาบๆ จังสีมันจังแม่น
มาพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ ป่นเห็ดไคพี่น้อง ป่นเห็ดไค แซ่บเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่หูสู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง มาแม่ ป่นเห็ดไค เรียบร้อย เรียบร้อย ปั้นเขาดู
โอ้
เอา บัดใจร้อน
วัดหันเอาน้อง
โอ้ ฮ้อนๆ เลย กับผักติ๋วเด้อพี่น้องเด้อ พู้นน่ะ ป่นเห็ดไค บ่ได้กินโดนละ เอาย่ายยุบเลยเฮา
มามาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ ป่นเห็ดไคเด้อนี่ หอมๆ
นั่น ไปเลย กินป่นเห็ดไคล้วนๆ พี่น้อง ยุบเอา แซ่บขนาด
หอมแท้
บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง
หอมขนาดเนาะ เดือนละทีปีละหน
เนี่ยแซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลย ยุบเอา
เอาผักติ้วกินกับ คืออันกับแกงก่อน
ได้มาบ่หลายพี่น้อง ว่าสิแกง แต่ผักติ้วมาว่าสิแกงเลย ก็อยากป่นมาครับ
แกงเขาได้ซดน้ำได้บัด แต่มันหยบลงบ่หลาย บ่ท่อป่น
เพื่อจะได้ย่างจนขาลอยเลยพี่น้อง สมัยคุมื้อคนหาหลาย คนหาหลายกว่าเห็ด <laughs> เต็มดงเลย น่าจะสิบ่อุ่นท้องแล้วเนาะ <laughs> คันว่าเห็ดเนี่ย
จังแนวเดียวละ
แซ่บอยู่แต่บ่อุ่นท้อง นี่ล่ะพี่น้อง เมนูสุดยอดแล้ว ป่นเห็ดไค
บ่อุ่นอีหลีก็ไปค้างไฟเอาเด้อ คันบ่อุ่นอีหลีไปค้างไฟเอา
คนละอุ่นเนาะ
ตากแดดมันแหละ
รับมุกบ่ทันเลย ใส่ของหลาย
เฮ็ดคำเขาโกนๆ มันจังสิได้
หมากแตงมาหยังหมากแตง
เอามากินแล้ว
บ่แม่นดอกว่า เอามาเบิ่งคัก
กินบ่สองสาม
อดข้าวปานไหนอิ่มแล้วเนาะ แซ่บเนาะ สูตรป่นบ้านเฮา
สุดยอดแล้ว ป่นเห็ดไค มันหอม
ฮ้อนนะ เหงื่อแตกเหงื่อแตกเนาะ
พี่เห็ดเฟืองนั่น มันก็แซ่บคือกัน แต่ว่ามันบ่หอม
เอามาป่น เออ เนาะ สู้เห็ดไคบ่ได้ดอก เห็ดไคสิแซ่บกว่าอยู่ มันหอม หอมเลยล่ะพี่น้อง เบิดข้าวปานนี้อิ่มไม่ฮอดพอดี เอามันอิ่มเนี่ย
ฟังแต่ซื่อมันก็ได้นะ ฟังแต่ว่าป่นเห็ดไคมันต้องไค
อ๋อ มันก็ไคดิ หอมเหรอ
หาแต่หลายคำ คำใหญ่
แต่มันก็อิ่มแล้ว ครับ ผมอิ่มเลย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เอาให้ยุบ
คำใหญ่เบ็บเอาเองบ่
แซ่บพี่น้อง ป่นเห็ดไค เดี๋ยวเราไปกินอีกทีหนึ่ง กินน้ำก่อน ลืมเอาน้ำมานำ ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ สูตรป่นเห็ดไคบ้านๆ เฮา เฮ็ดได้ง่าย มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ